ท่องอยุธยากับลาลูแบร์ตอนที่สอง ว่าด้วยเรื่องเหมืองแร่ในประเทศสยาม อี พี หนึ่ง ชื่อเสียงของเหมืองแร่ในประเทศสยาม ไม่มีประเทศใดที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังว่ามั่งคั่งด้วยเหมืองแร่เท่าประเทศสยามเลย มีพระปฏิมากรเป็นอันมาก กับวัตถุหล่อด้วยโลหะเหลือคณานับ เห็นได้ว่าชาวสยามในสมัยก่อนชำนาญในการถลุงแร่ใช้กว่าคนสมัยปัจจุบัน อันหนึ่งยังเชื่อกันว่าเมื่อครั้งกโน้นถลุงแร่ทองคำได้เป็นอันมาก ด้วยความหลงเชื่อในทางศักดิ์สิทธิ์ มิชั่วแต่จะใช้ทองคำประดับพระพุทธรูปอันมีจำนวนมากมายเท่านั้น ช่อฟ้าใบระกาและเพดานโบสถ์วิหารของชาวสยาม ก็ยังได้รับการประดับด้วยทองคำให้พราวไปอีกด้วย มีผู้พบเหมืองร้างที่เคยได้รับการขุดค้นมาแต่ก่อนอยู่ทุกวัน พร้อมทั้งเตาถลุงอีกเป็นอันมาก ซึ่งเข้าใจกันว่าได้ถูกละทิ้งไปในสมัยทำสงครามกับชาวพะโคเมื่อครั้งกโน้น